เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เจอดีที่ชายแดน สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเอก เรื่องที่ผมกำลังจะเล่านี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเองครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีก่อน ตอนนั้นผมอายุยี่สิบพอดี ผมยังเรียนไม่จบนะครับ ทำงานรับจ้างเลี้ยงแม่กับน้อง ไม่ได้เตรียมใจไปเป็นทหารหรอก แต่พออายุถึง ผมก็ต้องไปจับใบดำใบแดง แล้วสุดท้าย ผมก็ดันจับได้ใบแดง และต้องเข้าไปเป็นทหารสองปี ตอนนั้น ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไร มีเพียงแค่ความเป็นห่วงแม่และน้องเท่านั้น ผมต้องเข้ากรมตอนต้นเมษา ยอมรับเลยว่าชีวิตช่วงนั้นมันเปลี่ยนไปหมด จากที่ได้กลับบ้านตอนเย็น ได้นอนกับหมอนผืนเดิมทุกคืน กลายเป็นต้องนอนในห้องรวม ตื่นตั้งแต่ตีห้าทุกวัน ฝึกหนักจนตัวลอก ตอนอยู่ในค่ายฝึก ผมก็ได้สนิทกับคนคนหนึ่ง จนได้เป็นเพื่อนกับมัน มันมีชื่อว่าแหลมครับ แหลมเป็นคนอารมณ์ดี มันช่วยทำให้ช่วงที่เราฝึก มีความสนุกสนาน ไม่ค่อยน่าเบื่อหรือเครียดจนเกินไป หรือเรียกได้ว่า เป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะในกองก็ว่าได้ เราสองคนสนิทกันเร็วมาก และชอบโดนลงโทษด้วยกัน โดนวิ่งรอบสนามพร้อมกัน เกือบทุกวัน หลังจากที่ฝึกจบ เวลาก็ผ่านไปสามเดือน สุดท้ายก็ถึงวันคัดตัว ส่งไปประจำพื้นที่ต่างๆ แล้วปรากฏว่า ผมกับแหลมก็มีรายชื่อ อยู่ในชุดเดียวกัน พอเปิดใบคำสั่งมา ทุกคนก็เงียบ และลุ้นว่าเราจะไปประจำที่ไหน พอนายกองประกาศ ที่ที่เราได้ไปก็คือ ชายแดนของฝั่งทางภาคเหนือ ค่ายที่ประจำอยู่ เป็นค่ายเล็กๆ ชื่อเรียกสั้นๆว่า ป้อมสิบสาม ตั้งอยู่บนเขา ที่ใจกลางป่า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า ไฟที่ใช้ได้ มีเพียงไฟจากโซลาร์เซลล์กับเครื่องปั่นเก่าๆ ตั้งแต่คืนแรกที่เราไปถึง ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ คืนแรก ผมมีอาการนอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าแปลกที่หรืออะไร แต่พอพยายามข่มตานอน ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ดังมาจากสนามหน้าโรงนอน มันเป็นเสียงคนเดินลากเท้าไปมา เหมือนเดินวนไปวนมาอยู่เป็นชั่วโมง ตอนนั้น ผมก็คิดว่า น่าจะเป็นคนที่เข้าเวรหรือเปล่า แต่พอตื่นเช้ามาถาม ก็ได้คำตอบว่า เมื่อคืน ไม่มีใครเดินเลย คนที่เข้าเวรอยู่ ก็ยืนเฝ้าอยู่กับที่ ไม่ได้เดินไปไหนเลย และเขายังบอกอีกว่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย พอได้ยินแบบนั้น ผมก็คิดว่า ผมคงจะหูแว่วไปเองมั้ง หลังจากนั้น ผมก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆบ่อยขึ้น ผมได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ ในตอนที่นอนอยู่กลางดึก เสียงฝีเท้า ที่เหมือนกับคนเดิน ดังอยู่บนหลังคา บางที ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคน ใช้เหล็กขูดกับพื้นข้างนอก แต่พอผมลุกขึ้นไปดู กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย พอผมเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆ ผมก็เอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลย ว่าผมแต่งเรื่องบ้าง หลอนบ้าง แต่วันหนึ่ง ตอนที่พวกผมกำลังนั่งกินข้าวเย็นกัน จู่ๆ ก็มีเสียงดังมาจากในป่า เหมือนเป็นเสียงของปืน เมื่อได้ยินเสียง ทุกคนก็หยุดกินทันที นั่งเงียบรอฟังคำสั่งจากหัวหน้า พอนั่งรอ เสียงก็เงียบไปประมาณสิบวินาที แล้วก็มีดังขึ้นอีก สองนัดติดกัน พอเป็นแบบนั้น ผู้กองก็สั่งให้พวกเราไปตรวจสอบ แต่เมื่อไปถึงจุดที่คาดว่ามีเสียงปืน มันกลับไม่เจออะไรเลย ไม่มีปลอกกระสุน ไม่มีร่องรอยของคนเดิน มีแค่รอยเท้าของพวกเราเท่านั้น แต่ถึงจะไม่พบอะไร พวกเราที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็รู้สึกได้ถึงความแปลก และกลิ่นที่อยู่ตรงนั้น มันมีกลิ่นคาวคล้ายๆเลือด เหมือนเพิ่งมีคนตายอยู่แถวนั้น สุดท้าย เมื่อไม่เจออะไร พวกเราก็ถอยกลับค่ายในทันที และในคืนนั้นเอง ตอนที่ผมหลับอยู่ ผมก็ฝันเห็นทหารคนหนึ่ง เขาใส่ชุดที่ไม่เหมือนกับของเรา และยืนจ้องผมอยู่ที่ปลายเตียง บนใบหน้าของเขา มีแต่รอยไม่ดำๆ เหมือนกับคนที่โดนระเบิดเลย พอเห็นแบบนั้น ผมก็ตกใจและสะดุ้งตื่นขึ้น ทันใดนั้นเอง ในช่วงที่ผมกำลังสลึมสลืออยู่นั้น ก็มีเสียงกระซิบ ดังขึ้นที่ข้างหูของผมว่า มึงอย่ามาเหยียบที่นี่อีก ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง พอได้ยินแบบนั้น ผมก็หันซ้ายหันขวาด้วยความตกใจ แต่สุดท้ายที่รอบๆก็มีแต่ความว่างเปล่า แต่ถึงจะเจอแบบนั้น ผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย เพราะกลัวคนอื่นจะหาว่าผมขี้กลัว และจะโดนล้อเอาซะเปล่าๆ แล้วเวลาก็ผ่านไป หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้น ผมกับแหลม และคนอื่นๆอีกห้าคน ถูกส่งออกลาดตระเวนในตอนกลางคืน พื้นที่ที่ต้องเดินไปมันเป็นดงไผ่ ที่เงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงหายใจเลย พวกเราเดินตรวจตามจุดต่างๆ จนมาถึงจุดที่เราจะพักกัน แต่ในขณะที่พวกเราจะพักกัน จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนมาเรียกชื่อของผมเบาๆ เสียงนั้นมันเหมือนลอยมาตามลม พอผมได้ยิน ผมก็หันขวับกลับไปมอง แล้วก็เห็นว่า ไอ้แหลมมันก็หันมองเช่นกัน พอผมกับแหลมมองไป ก็ไม่เจออะไรเช่นเดิม แต่แหลมมันก็มากระซิบกับผมว่า เมื่อกี้ เสียงมันดังชัดมากเลยนะ พอเป็นแบบนั้น เราสองคนก็เริ่มรู้ว่า มันคงจะมีสิ่งแปลกๆจริงๆแล้ว จากนั้น พวกเราก็นอนพักกัน และเมื่อถึงเวรที่ผมกับแหลมต้องเฝ้ายาม จู่ๆ เราก็เจอเงาของคนเดิน สวนผ่านเข้าไปในพุ่มไม้ พอเห็นแบบนั้น ผมก็ชี้ปืนใส่ทันที และบอกให้แหลมไปเรียกคนอื่นๆ แต่พอทุกคนเข้าไปตรวจสอบ ก็กลับกลายเป็นว่า มีเพียงแค่ความว่างเปล่า กับเศษผ้าเล็กๆ ที่โผล่ขึ้นมาจากดิน พอเป็นแบบนั้น ทุกคนก็กลับไปที่จุดพัก และผมกับแหลมก็เฝ้ายามกันต่อ พวกเราเฝ้าไปได้สักพัก แหลมมันก็สะกิดผม และยื่นกล้องส่องกลางคืนมาให้ผมส่อง จากนั้นมันก็กระซิบกับผมเบาๆว่า จุดเมื่อกี้ที่พวกเราไปกัน มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม แต่ทำไม ในกล้องตอนนี้ กลับเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้กัน ถึงจะได้ยินมันบอกแบบนั้น แต่ตอนที่ผมเอากล้องไปส่อง มันก็ไม่เจออะไรเลย และตอนที่แหลมเอากล้องไปส่องซ้ำ อีกที มันก็อุทานขึ้นว่า หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย พอพวกเราไม่เห็นอะไร ผมกับมันก็เริ่มขยับเข้ามานั่งติดกัน และไม่พูดอะไรจนถึงเช้าเลย พอรุ่งเช้า พวกเราก็เดินไปตรวจตามจุดอื่นๆต่อ และวันสุดท้ายของการลาดตระเวน พวกเราก็ได้คำสั่งมาว่า ให้เฝ้าดูตรงเนินเขาก่อน พรุ่งนี้ค่อยกลับมาที่ค่าย ตอนนั้น จู่ๆก็มีฝนตกหนัก และมีฟ้าแลบตลอดเวลา ทันใดนั้นเอง ในตอนที่ฟ้าแลบ ผมดันไปเห็นเงาของคน ยืนอยู่ตรงลำห้วยด้านล่าง เงาเงานั้น ยืนจ้องขึ้นมาเฉยๆ ไม่ขยับไปไหนเลยสักนิด แล้วตอนที่ฟ้าแลบอีกที เงานั้นก็หายไปในเงามืด ราวกับละลายไปกับความมืด ตอนนั้น ผมรู้สึกกลัวมาก แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร หรือเล่าให้ใครฟัง แต่ในตอนที่พวกเรานอนพักอยู่ ทุกคนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียง เหมือนมีคนมาเดินวนรอบๆตัวเรา พอเป็นแบบนั้น พวกเราก็ลุกขึ้นไปตรวจสอบ แต่ก็มีเพียงความมืดเท่านั้น จนรุ่งเช้ามาถึง พวกเราก็ได้เดินทางกลับค่าย พอถึงเวลาพัก แหลมมันก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า คืนนั้น หลังจากเราตรวจแล้วไม่พบอะไร มันก็กลับไปพัก แล้วตอนที่มันหลับ มันก็ฝันว่า มีคนใส่ชุดทหารที่ไม่เหมือนกับชุดของเรา มายืนจ้องหน้าของมัน แล้วพูดว่า มึงมาอยู่แทนกูไหม พอได้ยินแบบนั้น มันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา และไม่กล้านอนอีกเลย พอได้ฟังเรื่องที่แหลมเล่า ผมก็เริ่มจะมั่นใจแล้ว ว่าผมไม่ได้คิดไปเอง แต่หลังจากที่กลับมา จากที่เราไปลาดตระเวนกันมา อยู่ๆ ผมก็มีอาการป่วย และเริ่มหนักขึ้นทุกวัน แต่ถึงจะอย่างนั้น พอผมไปหาหมอที่หน่วย ก็กลับตรวจไม่เจอไข้หรือโรคอะไรเลย แต่ตอนที่ผมนอนที่ห้องพยาบาล ผมก็ได้ฝันว่า ตัวเองกำลังอยู่กลางสนามรบ มันดูสมจริงมาก มีเสียงระเบิด มีคนตาย มีคนเลือดเปื้อนหน้า แล้วก็มีใครบางคนที่นั่งอยู่ข้างๆผม คนคนนั้น ใส่ชุดเหมือนชุดของเราเลย และเขาพูดกับผมว่า มึงไม่ต้องกลัว เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองรุ่นน้อง พอพูดจบ คนคนนั้นก็ผลักผม แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นมา ผมก็ดูเวลา ตอนนั้นก็ตีสามแล้ว จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงเคาะที่เตียง เป็นเสียงที่ดังมาก แต่ก็แปลก แม้เสียงจะดังมาก แต่คนอื่นก็นอนปกติ เหมือนไม่มีใครได้ยินเลย แต่ในตอนที่ผมลุกขึ้นไปดู ผมก็แทบจะเป็นลมสลบไป เพราะมีเงาเงานั้น ที่ผมเคยเจอ ยืนชี้หน้าผมอยู่ เงาเงานั้น มันค่อยๆเดินมาหาผม และพูดตะกุกตะกักว่า มาอยู่กับกู พอได้ยิน ผมก็ตกใจกลัว จนขาอ่อนทรุดนั่งที่ข้างเตียง และทันใดนั้นเอง คนที่ผมฝันเห็น ก็เดินเข้ามา กระชากคอเงานั้น และเดินลากหายเข้าไปในความมืด แต่ก่อนที่ทั้งสองจะหายไป ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วง กูช่วยมึงเองรุ่นน้อง พอเสียงพูดจบ ผมก็สลบไปเลย มารู้ตัวอีกที ก็ปรากฏว่า ตอนนั้นก็จะเช้าแล้ว หลังจากที่เจอเรื่องนั้น ผมก็ไม่ได้เจอกับเรื่องแปลกๆอีกเลย อาจจะมีได้ยินเสียงคนเดินบ้าง แต่สักพัก เสียงนั้นก็จะหายไป และไม่ได้ยินเสียงอีก ราวกับมีคนคอยจัดการให้เลย จากนั้น เวลาที่ผมมีเวลาว่าง หรือได้ลงไปพัก ผมก็มักจะทำบุญ และคิดถึงพี่คนนั้นเสมอ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หรือผมแค่ฝันเฉยๆก็ตาม แต่ผมก็ยังอยากขอบคุณเขา ที่ช่วยปกป้องผม จากเรื่องแปลกๆนั้น